จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา ครั้งที่ 4 นะครับ/2556 สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลานะครับได้มีแถลงการ ของสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา เนื่องจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมของเกษตรกรชาวสวนยางและสวนปาล์มภาคใต้ณตำบลควนหนองหงส์ จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2556 นะครับ โดยการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐนับพันคน มีผลให้เกษตรกรบาดเจ็บสาหัสและไม่สาหัสเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งเกษตรกรได้ถูกจับกุมไปหลายสิบราย ดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากเกษตรกรได้มาชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคายางและราคาปาล์มตกต่ำมาแล้วครั้งหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับข้อเสนอและนำเสนอต่อรัฐบาลให้แก้ไขปัญหาดังกล่าว เนื่องจากราคายางและราคาปาล์มตกต่ำโดยด่วนและมีคำตอบกลับมายังเกษตรกรภายใน 15 วัน เมื่อถึงเวลาดังกล่าวเกษตรกรยังไม่ได้รับคำตอบจึงได้รวมตัวกันชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ เพื่อทวงถามคำตอบจากรัฐบาล แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐได้เข้ามาแก้ไข ปัญหาการชุมนุมโดยวิธีการสลายการชุมนุมของเกษตรกร ซึ่งในการดังกล่าวมีการจับกุมเกษตรกรโดยการใส่กุญแจมือและใช้กระบองไฟฟ้าช็อต รวมทั้งฉุดกระชากโดยใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนหลายพันคน กระทำต่อเกษตรกร ไม่ถึงพันคน ฝ่ายเกษตรกรจึงออกมาต่อสู้เพื่อป้องกันตัวและทำให้เกษตรกรบาดเจ็บไปหลายคน สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นตัวแทนของเกษตรกรได้มีการประชุม หารือกันและมีมติร่วมกันดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของเจ้าหน้าที่ ที่เข้าไปสลายการชุมนุมของเกษตรกรในครั้งนี้โดยการใช้ความรุนแรง ดูเดือดโหดร้ายเกินไปและเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ จึงออกแถลงการผ่านสื่อไปยังผู้ที่รับผิดชอบในการสลายการชุมนุมในครั้งนี้ ข้อที่ 2 ขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ของรัฐ อย่าใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมของเกษตรกร ในลำดับต่อไป ข้อที่ 3 ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ในครั้งนี้รับผิดชอบต่อการกระทำนั้นด้วย ข้อที่ 4 เกษตรกรที่จะเข้าไปร่วมชุมนุมวันที่ 3 กันยายน 256 ที่โคออป จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอให้ใช้ดุลพินิจในการชุมนุมและขอให้ชุมนุมโดยสงบ ข้อที่ 5 เพื่อ เกษตรกร ร้องเรียน เรื่องราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำไปยังรัฐขอให้รัฐแก้ไขปัญหาราคาพืชผลการเกษตรที่ตกต่ำอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 6 สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา จะยื่นหนังสือมติการประชุมไปยังสภาเกษตรกรแห่งชาติเพื่อพิจารณาและขอให้สภาเกษตรกรแห่งชาติได้แสดง จุดยืนในการในครั้งนี้ นะครับ ผม นายชยันสังขไพฑูรย์นะครับในฐานะประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาก็ขอแถลงการผ่านสื่อ ในการครั้งนี้ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับขอขอบคุณสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาด้วยนะครับที่ ทุกท่านเป็นตัวแทนของเกษตรกรและมีความเห็นจากการประชุมสภาดังที่กล่าวไปแล้วนะครับขอขอบคุณมากครับ